ความเดิมตอนที่แล้ว
แพ้ครับ แต่ว่าลูกศิษย์ได้ โกซีดแวนบีก็ภูมิใจครับเลี้ยงชาบูมามื้อหนึ่ง
รู้สึกผิดหวังครับ รู้สึกผิดหวังครับ อยากได้แชมป์ไม่ได้อยากได้ที่สี่
ทุกคนต้องหวังแหละ คนต้องหวัง เพราะว่าใครก็อยากขึ้นเป็น top เรื่องธรรมดา แต่ถ้าได้ก็ดี
ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อตูนครับผม
รู้สึกยังไงกับการเข้ามาใหม่แล้วเป็นพี่ใหญ่เลยครับ
<laughs> ก็ ตื่นเต้นดีครับ น้องๆแต่ละคนน่ารักกันทั้งนั้นเลยครับผม
วันที่สองพูดตรงๆว่าไม่เอาอะไรเลยครับ เพราะว่าตอนกลางคืนจะกลับจากวันแรกก็นอนเลยไม่ทรงไม่ซ้อมอะไรเลย
สวัสดีครับมีอวยพรน้องๆไหมครับ รุ่นใหญ่รุ่นเก่า
ขอให้น้องๆโชคดีในการแข่งขัน
เฮ้ยมันพูดดีเกินปกติอะ
สวัสดีครับ Day 2 Regional เชียงใหม่นะครับ Format D Standard ครับ ผมเล่น Dark State Bruce ครับ ก็เรามาพูดถึงประสบการณ์กันดีกว่าว่าผมเจออะไรมาบ้าง ราวแรกครับ ผมเจอกับน้อง ที่รู้จักคนหนึ่ง เขาเล่น Bastion ครับ ช็อตเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าเขากด Order Triple Drive ของ Bastion เนาะแล้วผมก็การ์ด2 drive แล้วเขาก็เช็ค2 trigger ครับ แล้วผมก็เลยไหลไป4 damage เลย ทำให้อีก turn หนึ่งผมตีเขาไม่ตายก็ turn ต่อๆมาก็แพ้เลยครับ
รอบแรกเจอชัยวัฒน์เจอคนในทีม น้องในทีม
เป็นไงบ้างฮะ
น้องเขาเล่นดี น้องเขาเล่นดี <coughs> น้องเขากาด2 trigger ผมได้แค่ trigger เดียว แต่ผม all van ไปแล้วไง
สุดยอดครับสุดยอดเกือบเอาตัวไม่รอดครับ แต่ก็ได้อยู่รอบสองเจอบาเตียนครับ
ได้ข่าวเจอคุณชัยวัฒน์เนี่ย
ใช่ครับก็ตาสองเจอชัยวัฒน์คุง มันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมสามารถแบบประมาณว่าผมการน้องแตมได้แน่ๆแต่ผมเอาสนุกนะเขาตีมา33,000ผมเอา over ให้ น้องแตมสามารถที่จะเช็ค2 trigger แล้วเข้าผมได้ ซึ่งใช่ครับน้องแตมเขาสามารถเช็ค2 trigger ได้ฮะแต่ผมไม่ตายผมมี Final Heal
Final Heal สองรอบแต่ไม่เป็นไรครับ van มีคีก็ได้อยู่ครับ
เจอ Overlord ไปก่อนพยายาม เล่นแบบคุมเกมทั้งเกมเลยครับ ก็แต่ชนะแล้ว แต่ว่า Overlord ตีได้เดียวเข้าไม่ได้เดียวเข้า Overlord ตี เช็คหนึ่งได้เป็นแหลกก็ได้ชนะแล้วเพราะว่ามือมีกาพอแน่นอน แต่ว่าเขาเช็ค over ครับเพิ่มมาอีก wave มันแพ้เลย แพ้เกมแรกครับ
ส่วนเกมที่ 3 ผมเข้าไปผมเจอ Phantom เกมนี้ผมก็ยังเริ่มหลังเหมือนเดิม ผมก็กลัว ผมก็อยากจะเล่นเอาเดนตาหน้า ผมก็เลยปล่อยไปก่อนทำให้ผมยืนอยู่ที่น่าจะไม่ 2 ก็3เนี่ยครับ ผมปล่อยไปก่อน แล้ว van เขาตีมา13,000ผมก็13,000แต่ว่า2คีผมก็ กาดไป15,000ขอ2ได้ครับ เขาเช็คออกมาเลย over trigger over trigger ปุ๊บ2คีเข้าผมทันที
เดี๋ยวเป็นไงครับเดี๋ยว
เหมือนตายรอบสามมั้ง เอาบาติออนลงนะครับ ตายรอบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ว่าตาย
แต่ว่าตายครับไม่ได้ไปลุ้น
ก็ในรอบคัดเลือกก็จะมีทั้งคนที่ชนะรวดและพลาดท่าไปฮะสำหรับคนชนะรวดก็จะเป็นคุณชัยวัฒน์นะครับผมโคเซต้าและโจ๊กหยกนั่นเองนะครับผม
คนนะ คนนี้จะเข้ารอบครับ อันดับ 35
ไปยืนรอลุ้นข้างสนามว่าจะได้ชุบหรือเปล่าก็ชุบเอาแค่หนึ่งคนก็ไม่ได้ครับ
รอชุบเขาแพ้แล้วแค่รอบเดียว แล้วก็ไม่ได้ชุบครับเพราะเอาเขาชุบแค่คนเดียว
Top 16ตาแรกผมเจอสีเทาครับสายคุก ส่วนตัวคิดว่า deck ไม่ได้แพ้ครับ ก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร เพราะว่าไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้น
ก็เข้า top 16ไปเจอบาโลครับ ที่เล่นคือบาโลไปก่อนครับ ride ทิ้ง trigger เขาไม่ทำอะไรเลย soul มีแค่8ใบเขาก็ van ตีข้างผมก็เออนั่นแหละ น่าจะจบละผม
สู้ไม่ได้นะครับเขา ค่อนข้างจะป่าเถื่อนไปหน่อยผมอุตส่าห์จะกัก blast turn แรก เพราะว่าผมเห็นเขา search โลก counter blast เสก token ขึ้นมือไป ผมก็เลยคิดว่า ถ้าผมไม่ให้ blast เนี่ยเขาอาจจะเล่นโลก turn เกียร์สองไม่ได้ ก็เลยไม่ตี กลายเป็นว่าเขามีโลก soul blast ชัวร์อยู่ดี ก็เลยเหมือนขาดทุนนิดหน่อย
รอบ top 8 top 8เจอบัตเตียน ตอนแรกเหมือนจะหนัก ผมปล่อยเขาเช็คแค่สามสามใบ โอเค วัดกันถึงจุดสุดท้ายว่าเขาเก็บ PG ไว้ให้สามใบตอน persona มันวัดความอดทนอะมีมือกัดเท่าไหร่ก็ผัดกันตีผัดกันตีอะไรอย่างนี้ ใช่ก็ชนะมาครับ
เอาแต่เป็น โลกมืดครับรอบนี้ ผมคิดว่าผมดวงดีตั้งแต่ต้นแล้วนะเช็ค over ตั้งแต่เข็มหนึ่งแต่ว่าไม่พอครับ ทำให้แพ้ในรอบนี้
top 4ได้ seed แล้ว ได้เล่นเจอเนวาน่า dam เขาไหลไป3 damage แล้ว van ตี dam เขาไหลไป5 damage แต่เขาเช็คฮิวหนีกลับมา4ผม persona แล้วก็ดู top เป็นคีเนาะแล้วก็ใช้กดเทคของที่สอบแปะคีก็การันตีว่ามี2คีละก็ตีครับ van ตีเขา PG ละเช็คคีคีก็ออย่างละข้างข้าง2คี ตีครับให้ PG อีก2ใบครับเป็น PG 3ใบแล้วเขาก็รอดอีกเลยอะแต่เขาเอาผมไม่ตายแต่ผมก็ซัดเขาตายแล้วก็นั้นเลยก็เข้าชิงเจอโลกมืด
เปิด order blast ขึ้นมือเลยเขารู้เขามีอยู่แล้วถ้าเขา search order blast อะก็ต้องเดาอีกว่าเขาทิ้งอะไร
ก็พูดแค่ประมาณว่า เดา keep มือเขาครับว่าเขา keep อะไรบ้าง จะตี dam แรกดีไหมหรือไม่ตีดีแค่นั้นแหละ
ผมก็ได้แล้วครับปืนมีแต่เกรด1เกรด2ผมก็ลงมาบีดเลยครับ โค้ชพูดครับสุดยอดครับโค้ช โลกมืด เจอโลกมืดไม่ได้รู้สึกกดดันเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้ว deck ออกผมแพ้คุกกับบูธมันมีจังหวะหนึ่งที่ถ้าเขาเช็ค over ผมน่าจะปิวเลยตั้งแต่ตอน Persona Ride แต่เขาเช็คบอร์ดก็ผมก็รู้อยู่แล้วว่ามือเขามีอยู่6ใบ น่าจะ5หรือ6ใบมือบอร์ด2ใบฉะนั้นมีโอกาสที่PG 2ใบแล้วผมก็เรียงเบิ้ลคีไว้ด้านบนเนาะก็ตีครับไปตีตอนแรกเขาจะไป PG แต่เขาบอกปล่อยผมก็เช็คคีแล้วเขาไม่ตกคิวก็ชนะเลย ประมาณนี้
มานี่คุณชัยวัฒน์ครับผมนี่หลังจาก
ได้ Gold Seed ครับ
หลังจากพลาดที่ระยองไปได้แค่ top 8นะผมเขากลับมาพร้อมเหรียญทองแล้ว
ใช่ format นี้ของแท้ครับผมบอกเลย
เอ็กซ์ออฟนะผม
ใช่ครับ
ต้องกลับไปถ่าย2 Daily Player ใหม่ละ
ใช่ผมแอบเปลี่ยนนิดนึง
ยังไม่ลงคิวนั้นยังไม่ลงเดี๋ยวเอาใหม่เลยเดี๋ยวเอาใหม่เลย
ได้
สุดยอดนะผมนำโชคนี่ผมอุ้มให้ทั้งวันเลยนะ
ใช่ใช่ นี่ลูกผมเองครับงานที่ผมได้ที่บันทิปได้ Silver Seed นี่ก็เพราะลูกคนนี้เหมือนกันครับ ลูกคนนี้ของดีนะครับอย่าลืมไปอวดกันเยอะๆนะครับมีคู่กับไอ้พวกนั้นออกไปนะครับผมไม่เอา
ครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรด seed นะครับผมจาก Silver ไปเป็นโกนะครับผมสำหรับคุณชัยวัฒน์นะครับผมสุดยอดเลยครับผมไป
เอ็กซ์สอบที่สุดครับบาเตียนผมไม่
มีอะไรฝากถึงน้องแตมไหมน้องแตมไปได้ไกล
ยินดีกับน้องนะครับที่คว้าเหรียญทองแวน format แวนดีได้ครับ
คือยังไงชัยวัฒน์คือผมคิดว่า คือขั้นต่ำที่ชัยวัฒน์ทำได้อะ ไอ้แต้มชัยวัฒน์อะยังไงก็ต้อง top 4แต่ถ้าเกิด1เลยอะเก่งคือผมอยากให้น้องไปงานประเทศด้วยกัน ครับผมอยากให้น้องเป็นแชมป์ประเทศ คือมันตึงอยู่แล้วปีเนี้ย แล้วไม่ตึงอีกรอบหนึ่งในงานประเทศมันจะเป็นไรไป ครับผม
ก็ส่วนตัวแล้วครับมี Silver Seed อยู่แล้ว ก็เจอกัน ที่เดือนตุลาครับงาน final งานสุดท้ายของปีแล้วกันงานใหญ่ ก็จะทำให้ดีครับคิดว่า อยากไปให้ได้ไกลกว่าทุกๆปีครับเพราะว่าก็ top 16 มา2 ปีแล้วอยากให้อันดับมันขยับบ้าง